EP 1699 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 1786/2552 มองบัง โจทก์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา จำเลย โจทก์ฟ้อง ขอให้เพิกถอนคำสั่งนายทะเบียนเครื่องหมายการค้าตามหนังสือเลขที่พพานนเนน 0704/29275 และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของ คณะกรรมการเครื่องหมายการค้าที่ 671/2547 ที่ไม่รับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER ของโจทก์ ให้นายทะเบียนเครื่องหมายการค้าดำเนินการ เพื่อรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER ของโจทก์ตามคำขอเลขที่ 500727 ตามขั้นตอนของ พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 ต่อไป จำเลยให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางพิพากษา ให้เพิกถอนคำสั่งของนายทะเบียนเครื่องหมายการค้าตามหนังสือที่พพานนเนน 0705/29275 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2546 และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการเครื่องหมายการค้า ที่ 671/2547 ที่ไม่รับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER ของโจทก์ และให้นายทะเบียนเครื่องหมายการค้าดำเนินการเกี่ยวกับคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER ของโจทก์ ตามคำขอเลขที่ 500727 ต่อไป ค่าราชธรรมเนียมให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ในเบื้องต้น โดยโจทก์และจำเลย ไม่โต้แย้งกันว่า โจทก์เป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ของประเทศ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน โจทก์ประกอบกิจการผลิตและจำหน่าย สินค้าอุปกรณ์เครื่องเขียนและของใช้ส่วนตัว ที่ทำจากโลหะและหนัง โดยใช้เครื่องหมายการค้ารูปดาวห้าแฉกมนกลม และคำว่า มงบอง MONTBLANC ต่อมาโจทก์ใช้เครื่องหมายการค้าอื่นๆด้วย โดยใช้เครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER TIMEWALKER กับสินค้าจำพวกนาฬิกา และนำออกจำหน่ายในร้านค้าของโจทก์ในประเทศต่างๆ ประมาณ 70 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทย โจทก์ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า TIMEWALKER ไว้ในต่างประเทศหลายประเทศตั้งแต่พ.ศ. 2545 เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2545 โจทก์ยื่นคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER เพื่อใช้กับสินค้าจำพวกที่ 14 รายการสินค้า นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาพก นาฬิกาแขวน กระดุมข้อมือเสื้อ แหวน กำไลมือ ต่างหู สร้อยคอ และเข็มกลัดประดับ ตามคำขอเลขที่ 500727 ต่อมาในทะเบียนเครื่องหมายการค้ามีคำสั่งปฏิเสธ การรับจดทะเบียนเพราะเห็นว่า เครื่องหมายการค้าดังกล่าวไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะตามมาตรา 7 เพราะคำว่า time แปลว่าเวลา และคำว่า walker แปลว่าผู้เดิน เมื่อนำไปใช้กับสินค้าที่ยื่นคำขอ นับว่าเป็นคำที่เล็งถึงลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้า โจทยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการเครื่องหมายการค้า คณะกรรมการเครื่องหมายการค้าพิจารณาอุทธรณ์ของโจทก์แล้ว มีมติให้ยืนตามคำสั่งของนายทะเบียน และให้ยกอุทธรณ์ของโจทก์มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการแรกว่า โจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่เห็นว่าคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการเครื่องหมายการค้าเป็นคำวินิจฉัยของพนักงานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายบริหาร แม้ว่าตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 มาตรา 18 วรรค 1 จะบัญญัติให้คำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการดังกล่าวเป็นที่สุด ก็มีความหมายเพียงว่า ผู้อุทธรณ์จะอุทธรณ์คำวินิจฉัยของคณะกรรมการเครื่องหมายการค้าต่อ เจ้าพนักงานอื่นของฝ่ายบริหารต่อไปอีกไม่ได้เท่านั้น หากคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการเครื่องหมายการค้าเป็นคำวินิจฉัยที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้อุทธรณ์ย่อมมีสิทธิ์นำคดี มาฟ้องต่อศาล เพื่อขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยดังกล่าวได้ ซึ่ง ในการพิจารณาความถูกต้องตามกฎหมายหรือความ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น ศาลย่อม ต้องมีอำนาจพิจารณาเหตุผลของคำวินิจฉัยหรือคำสั่งว่า ได้วินิจฉัยไปโดยชอบด้วยข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานและถูกต้อง ด้วยกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 หรือไม่ด้วย เมื่อโจทก์บรรยายฟ้องกล่าวอ้างว่า เครื่องหมายการค้าที่โจทก์ขอจดทะเบียนเป็นคำ ที่มีลักษณะบ่งเฉพาะ ไม่ต้องห้ามตามกฎหมาย การที่นายทะเบียนเครื่องหมายการค้ามีคำสั่งปฏิเสธ ไม่รับจดทะเบียน และคณะกรรมการเครื่องหมายการค้ามีคำวินิจฉัยยืน ย่อมไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงเป็นการบรรยายฟ้องว่า มีการโต้แย้งสิทธิ์ของโจทก์ตาม พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศและวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ พ.ศ. 2539 มาตรา 26 ประกอบด้วย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 55 แล้ว โจทก์จึง มีอำนาจฟ้องจำเลย อุทธรณ์ของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการต่อไปว่า เครื่องหมายการค้าคำว่า TIMEWALKER เป็นคำที่เล็งถึงลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้าโดยตรง อันเป็นคำที่ ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะ ตามมาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 หรือไม่เห็นว่า แม้นคำว่า TIMEWALKER จะเป็นคำที่ไม่มีความหมายในพจนานุกรม แต่โจทก์ก็บรรยายฟ้อง และนำสืบว่า คำว่า TIMEWALKER เป็นการนำเอาคำว่า Time และคำว่า Walker มาเรียงต่อกัน เกิดเป็นคำใหม่ โจทก์แปลคำดังกล่าวว่า ผู้เดินเวลาที่มีชีวิต ซึ่งเป็นการแสดงอยู่ในตัวว่าคำนั้นสามารถแปลความหรือสื่อความหมายได้ หากใช่เป็นคำประดิษฐ์หรือคำใหม่ที่ไม่มีความหมาย และการแปลความของโจทก์ ก็เป็นการแปลจากคำว่า time และคำว่า walker นั่นเอง เมื่อตาม พจนานุกรม A New English Dictionary ให้ความหมายคำว่า time ว่าหมายถึงเวลา และคำว่า walker หมายถึง การเดิน ผู้เดิน หรือผู้ชอบเดิน คำว่า time walker จึงอาจสื่อถึงความหมายได้หลายประการ การที่โจทก์แปลความว่า ผู้เดินเวลาที่มีชีวิต ก็อาจเป็นไปได้ตามความมุ่งหมายของโจทก์ และขณะเดียวกันคำว่า time walker ก็สื่อถึงความหมายว่าผู้เดินเวลา หรือเครื่องมือที่เดินตามเวลา ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจถึงนาฬิกาซึ่งเป็นเครื่องบอกเวลาได้เช่นกัน เมื่อโจทก์นำมาใช้กับสินค้าจำพวก 14 รายการสินค้า นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาพก และนาฬิกาแขวน จึงถือได้ว่าคำว่า TIMEWALKER เป็นคำที่บรรยายลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้า จำพวกนาฬิกาของโจทก์ อันเป็นการเล็งถึงลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้าโดยตรง ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2 คำดังกล่าวจึง ไม่มีลักษณะบ่งเฉพาะ อันจะพึงรับจดทะเบียนได้ ตามมาตรา 6 ที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ให้นายทะเบียนเครื่องหมายการค้าดำเนินการเกี่ยวกับคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า TIMEWALKER ของโจทก์นั้น ศาลฎีกาแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ไม่เห็นพ้องด้วย อุทธรณ์ข้อนี้ของจำเลยฟังขึ้น พิพากษากลับ ให้ยกฟ้อง ข้าราชการธรรมเนียมทั้งสองศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 55 เมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใด ตามกฎหมายแพ่งหรือบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาล บุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจได้ ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้ พระราชบัญญัติ เครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 มาตรา 4 ใน พระราชบัญญัตินี้ เครื่องหมายการค้าหมายความว่า เครื่องหมายที่ใช้หรือจะใช้เป็นที่หมาย หรือเกี่ยวข้องกับสินค้า เพื่อแสดงว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมาย ของเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นแตกต่างกับ สินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น พระราชบัญญัติ เครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 มาตรา 6 เครื่องหมายการค้าอันพึงรับจดทะเบียนได้ ต้องประกอบด้วยลักษณะ ดังต่อไปนี้อนุ 1เป็นเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะ มาตรา 6 อนุ 2 เป็นเครื่องหมายการค้าที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตาม พระราชบัญญัตินี้ และ มาตรา 6 อนุ 3 ไม่เป็นเครื่องหมายการค้าที่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าที่บุคคลอื่น ได้จดทะเบียน ไว้แล้ว พระราชบัญญัติ เครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 มาตรา 7 เครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะได้แก่ เครื่องหมายการค้าอันมีลักษณะ ที่ ทำให้ประชาชนหรือผู้ใช้สินค้านั้นทราบและเข้าใจได้ว่า สินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้านั้นแตกต่างไปจากสินค้าอื่น มาตรา 7 วรรค 2 เครื่องหมายการค้าที่มีหรือประกอบด้วยลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดอันเป็นสาระสำคัญดังต่อไปนี้ให้ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะ มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 1 ชื่อตัว ชื่อสกุลของบุคคลธรรมดา ที่ไม่เป็นชื่อสกุลตามความหมาย อันเข้าใจกันโดยธรรมดา ชื่อเต็มของนิติบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น หรือชื่อในทางการค้าที่แสดงโดยลักษณะพิเศษ และไม่เล็งถึงลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้าโดยตรง มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 2 คำ หรือข้อความอันไม่ได้เล็งถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้านั้นโดยตรง และไม่เป็นชื่อทาง ภูมิศาสตร์ ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 3 คำที่ประดิษฐ์ขึ้น มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 4 ตัวหนังสือหรือตัวเลขที่ประดิษฐ์ขึ้น มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 5 กลุ่มของสีที่แสดงโดยลักษณะพิเศษ มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 6 ลายมือชื่อของผู้ขอจดทะเบียน หรือของเจ้าของเดิมของกิจการของผู้ขอจดทะเบียน หรือลายมือชื่อของบุคคลอื่น โดยได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นแล้ว มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 7 ภาพของผู้ขอจดทะเบียนหรือของบุคคลอื่น โดยได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นแล้ว หรือในกรณีที่บุคคลนั้นตายแล้วโดยได้รับอนุญาตจากบุพการี ผู้สืบสันดาน และคู่สมรสของบุคคลนั้นถ้ามีแล้ว มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 8 ภาพที่ประดิษฐ์ขึ้น มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 9 ภาพอันไม่ได้เล็งถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้านั้นโดยตรง และไม่เป็นภาพแผนที่หรือภาพแสดงสถานที่ทางภูมิศาสตร์ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 10 รูปร่างหรือรูปทรงอันไม่เป็นลักษณะโดยธรรมชาติของสินค้านั้นเอง หรือไม่เป็นรูปร่างหรือรูปทรงที่จำเป็นต่อการทำงานทางเทคนิคของสินค้านั้น หรือไม่เป็นรูปร่างหรือรูปทรงที่ทำให้สินค้านั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น มาตรา 7 วรรค 2 อนุ 11 เสียงอันไม่ได้เล็งถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้านั้นโดยตรง หรือเสียงที่ไม่เป็นเสียงโดยธรรมชาติของสินค้านั้น หรือเสียงที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานของสินค้านั้น มาตรา 7 วรรค 3 เครื่องหมายการค้าที่ไม่มีลักษณะตามวรรค 2 อนุ 1 ถึงอนุ 11 หากได้มีการจำหน่าย เผยแพร่หรือโฆษณาสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้านั้นจนแพร่หลายแล้วตามหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด และพิสูจน์ได้ว่าได้ปฏิบัติถูกต้องตามหลักเกณฑ์นั้นแล้วให้ถือว่ามีลักษณะบ่งเฉพาะ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ พ.ศ. 2539 มาตรา 26 กระบวนพิจารณาในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ และข้อกำหนดตามมาตรา 30 ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติและข้อกำหนดดังกล่าว ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวงมาใช้บังคับโดยอนุโลม